มาเลยครับ เดี๋ยวจะให้น้องโซดาเต้นก่อนนะครับสวัสดีครับคุณแม่ดีครับ
เฮ้ยเธอไปทำอะไรฉันเหรอ
น้องโซดาจะเริ่มลุยก่อนเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยว่า challenge นี้จะเรียกว่า challenge อะไรนะครับ แต่มันก็จะเป็นการประกวดเต้นของน้องๆแต่ละคนนะฮะ เอาครับ
เห็นไหมเนี่ยถูกหยุดเลย
ลูกแก้วอย่าเสียงดังนะครับคุณ
ไม่รู้แบบ ลุงต้อนเราแป๊บนึง
โอเคได้หยุดคลิปก่อน
ก็ต้องแช่ตู้เย็น
มาดูครับนี่ กลุ่มนี้ก็ขับมาคอมเมนต์กับสลามนะฮะ ไม่สนใจเกมที่ผมจะเอามาให้เลย นะฮะ แต่ยังไงก็ตามนี้ตอนนี้วันนี้น้าจันห้ามไปไหนนะครับน้าจันต้องอยู่กับพวกเรานะฮะน้าจันจะต้องเป็นคนตัดสิน
ให้นะจันเลือกเพลงดีกว่า
เราไม่เลือกเพลงครับเพราะว่ารุ่นของเรานี่ไม่รู้ว่าเพลงรุ่นของคุณเพลงอะไรนะครับ เอาเพลงที่คุณชอบเลย เพลงอะไรก็ได้ที่คุณชอบ แล้วคุณสามารถเต้นได้30วิและทำให้พวกผมพอใจ นะครับ ตกลงคุณแม่กับน้องยาดาถอนตัวนะฮะวันนี้อดได้ตังค์นะครับ เหลือโซดากับน้องลูกแก้ววันนี้นะครับ
ใครบอกกำลังเล่นอยู่
ใครบอกหนูไม่เต้นเต้นพร้อมกัน
พวกคุณเสียเวลามาก อะไรนะ เต้นพร้อมกัน ยังไงนะครับ เดี๋ยวขอฟังไอเดียน้องโซดานิดนึงเต้นพร้อมกันยังไงครับ
เต้นพร้อมกัน
เพลงเดียวแล้วเต้นพร้อมกัน เพลงเดียวเต้นพร้อมกัน ผมว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะฮะ อ้าวเดี๋ยวถามน้องๆดีกว่าครับ ให้น้องๆมีส่วนในการเล่นเกมนะฮะ ให้น้องๆมีส่วนในการเล่นเกมและตัดสินใจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะให้ทางน้าจันเนี่ยฮะเลือกเพลงแล้วก็ให้น้องๆเขาเต้นนะฮะ สรุปนี่ก็คือ เต้นทีละคนแล้วกันครับนะฮะนี่ผมก็ถ่ายเด็กเขาทำสลามกันอยู่ นะฮะ
I like that.
โอเค กว่าจะคุมเด็กๆพวกนี้ได้นี่ก็เหนื่อยน่าดูนะครับ เหนื่อยอยู่ นะฮะเดี๋ยวเราจะดึงให้เข้าวงจรให้ได้เลยนะครับ
มาเร็วมาเร็ว สีส้มเชื่อพี่
โอเคครับ
หนูจะกลัวเต้น
คนนี้หน้าตาดูมีความมั่นใจยังไงไม่รู้
มาให้
ฮะอะไร โอเคครับ แล้วยังไงครับ แล้วใช้โดดลงไปใช่ไหมฮะ สุดยอด
ต้นเร็ว
ได้ โอเค น้องเชียร์ตะกี้คืออะไรครับ
มันคือสลาม
มันคือสลามนะฮะนึกว่าหมากฝรั่ง อ่ะเดี๋ยว มาการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ใครจะเป็นคนแรกก็น้อยออกกันเลย
ก็เต้นพร้อมกัน
ไม่เอาทีละคนแล้วครับ ทีละคน
ออกก่อนได้เต้นก่อน
ทีละคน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 
เอาเลยออกเลยเอาเลยออกเร็วเร็ว
ที่หลังนะจันก็ซื้อ
แต่เดี๋ยวต้องฟังกติกานิดนึงนะฮะถ้าเกิด ต่อให้เพลงหยุดแล้วแต่กรรมการยังไม่สั่งหยุดต้องเต้นต่อไปนะฮะ ต้องเต้นลมนะครับ เต้นลม นะครับ ต้องเต้นลมนะฮะ
ถ้าท่อนฮุกหรือเต้นแต่เริ่ม
เต้นยังไงก็ได้
ได้นะ
เต้นยังไงก็ได้ Freestyle นะครับ Freestyle Dancing ผมตั้งชื่อเลยแล้วกัน Freestyle Dancing Challenge EP 1 นะครับ
พี่สไตล์ก็คือเราจะเต้นไงก็ได้
เต้นยังไงก็ได้ครับ แล้วแต่คุณจะลงไปดิ้นเดี่ยวๆยังไงก็ได้ฮะ
ก็ได้ลิซ่า
แล้วแต่น้ำร้อนที่พวกคุณเลือกเลยฮะว่าคุณจะเอาสุกแค่ไหนคุณเต้นตามสบายเลย โอเค ใครคือคนที่หนึ่ง
ผมได้ใช่ไหม
นี่ฮะโหมาแล้วครับ ปล่อยควันมาแล้วครับ พี่ลูกแก้วขอดูนะครับ น้องคนนี้น้องยดานะครับ มีความมั่นใจแค่ไหนครับ อะไรนะ01อ๋อ100โอเค100นึกว่า01นะฮะ1%นี่คุณแม่ครับ คุณแม่ไม่สนใจเล่นสลามอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ยังไงต่อยังไงต่อนี่ตัวเก่งของเรานะครับ ตัวเก่งน้องโซดานะฮะ ตัวเก่งในที่นี้ไม่ได้แปลว่าตัวเก่งอันดับหนึ่งนะแต่ตัวเกร็งก็คือตัวเกร็งไปหมดแล้วนะฮะ
ทำให้ดูหน่อย
ซ้อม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 โอ้โหกล้องจับไม่ทันเลยฮะดูสเต็ปขา โอเค พร้อมแล้วบอกเลยนะครับ พร้อมแล้วบอกเลยนะเดี๋ยวปล่อยให้น้องๆไปซ้อมกันก่อนนะครับ คุณนี่อยากออกกล้องเหลือเกินนะคุณฮะเมื่อกี้คุณทำของรางวัลเสียหายไปแล้ว ไม่ต้องมาใกล้เดี๋ยว โอเคครับ อะไรนะ <laughs> วันนี้แจกตังค์นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อน วันนี้ผู้ชนะเลิศผมแจกตังค์
กี่บาท
ยังไม่บอกผมแจก
ทำไมบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแจกตังค์คุณลูกแก้ว คุณรู้สึกยังไงกับของรางวัล น้องโซดาครับไม่ใช่น้องยาดา
ไม่ได้ตอบ
ฮะอ่ะตอบตอบตอบ
รู้สึกว่าถ้าได้
โอเคจบน้องยดาครับ โอเคครับขอโทษนะครับ
ได้ตังค์จะเอาไปจับบัตรมือลีมินโฮค่ะ
ถ้าได้ตังค์จะไปจับบัตรมือนี่มันภาษาอะไร
ถ้าได้ตังค์จะซื้อ
ขอม
บัตรจับมือลีมิน
ถ้าได้ตังค์จะไปซื้อจับบัตรจับมือ
ถ้าได้ตังค์หนูจะไปซื้อบัตรจับมือแบ็คพิงค่ะ
ขอม นี่
บัตรจับมือลีมินโฮค่ะ
บัตรจับมือลีมินโฮนะครับ คุณว่าผมจะทุ่มให้ขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูขอ เก็บใส่กระปุก
อะไรนะ อะไรนะ
เก็บใส่กระปุก
อ๋อเก็บใส่กระปุกนะฮะ กระปุกของลุงต้นนะฮะ กระปุกลุงต้นนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ โอ้โห นั่นดูสเต็ปเขาแป๊บนึงนะครับ โอ้โห วู้ฮู้โอ้โห
ใหญ่จังอ่ะ
สุดยอด
รวมกันเหรอ
ถ้า
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อย่าเพิ่งอยู่เฉย
แล้วแล้ว
อันนี้ใช่สลามในตำนานหรือเปล่าครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ดีกว่าตำนาน
ที่สามารถบินขึ้นไปได้เลยใช่ไหมโอเคครับ น่าตื่นเต้นครับ แต่สลามยังไม่ใช่คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวรอคลิปอื่นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะ
ไอ้ดาจับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปตอนที่แข่งเลยดีกว่านะครับ น้องๆเริ่มเป๋กันอีกแล้วนะไม่สนคุมเด็กมันยากกันอย่างนี้แล้วครับ เริ่มดึงสลามออกมาอีกแล้วนะฮะ
น่าจะทำเถอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องขบี้มันก่อน
แต่ผมชอบสีมันนะครับ สีมันสวยดี
บอกแล้วยาดาสีสวย
นะฮะ สีสวยไม่สวยตะกี้ก็สีผสมอาหารก็หกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สงสารแม่บ้านจังเลยนะฮะ แล้วขอขอบคุณด้วยนะครับ
ต้องเอาลำโพงลงมา
อ้าวเดี๋ยวจบคลิปก่อนนะครับปุ๊บ ก็ช่วยไม่ได้ครับ โดนดึงมาให้ถ่ายสลามอีกแล้วฮะน้องๆบังคับนะฮะ
ไม่ติดหรอกยาดาพัด
ไม่ติดหรอก
สลามเดี๋ยวไว้ถ่ายคลิปหน้าได้ไหมครับคลิปนี้เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ
อันนี้มันกี่นาทีอ่ะ
โอเคครับ ก็
2 นาที 58 วิ3 นาทีพอดี
คุมน้องๆก็ยากนิดนึงนะครับเดี๋ยว <laughs> ยังไม่มีใครเข้าสู่เกมเลยนะครับยังไม่มีใครเข้าสู่เกม นะฮะก็ไปไปมามานั่นก็ไปนู่นนี่ก็ไปนั่น นะครับเดี๋ยวผมขอรวบรวมสมาธิอีกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมขอดึงน้องๆเข้าสู่เกมเลยนะครับ
ตาแตกเปล่า
เริ่มยั่วนิดๆแค่นี้นะคะ
ต้องเกี่ยวไหมว่าใครจะเป็นตัวไหนอ่ะ
โอเคครับผมชอบน้องโซดามากเลยนะฮะเป็นคนเดียวที่เข้าสู่เกมของเรานะฮะกำลังตอนนี้ฝึกซ้อมอยู่ นะครับ
หนูเต้นได้อยู่แล้วหนูเรียน
คนนี้มันไม่เกี่ยว โอเคครับน้องโซดาบอกว่าเขาเรียนนะฮะเขาเต้นได้อยู่แล้ว คนนี้ใจสู้นะใจสู้
ทำให้รับโต้ดูหน่อยเร็ว
นะครับ <laughs> นาจันดึงเป๋ไปแล้วครับนาจัน นี่ผมกดมา 5-6 ครั้งแล้วนะฮะยังไม่ได้เข้าสู่เกมสักทีนะครับ โอ้แต่ว่ายังไงก็เป็นสลามที่สวยมากเลยนะครับ อันนี้ฝีมือของน้องเชกับน้องยาดานะครับสองคน โอเค ตอนนี้ผู้แข่งขันท่าทางจะโอเคแล้วแต่เราจะขอดึงกรรมการเข้าสู่กรรมการนะจันนะฮะจะขอดึงเข้าสู่เกมก่อน กรรมการยังเล่นอย่างอื่นอยู่นะครับ เรารอกรรมการอยู่นี่ผู้แข่งขันมาฝึกซ้อมกันแล้วครับสองคนโอ้โหไม่ธรรมดากลัวจะหมดแรงก่อน นะครับ สองคนนั้นก็อะไรนี่ โอเคยังโอ้น้อยออกใครคนแรก
ไม่เป็นทีม
อะไรนะ
ทีมเลยดีกว่าเดี๋ยวหนูเป็นโรเซ่เองเพราะหนูเป็นลิซ่า
ในกลุ่มเลย ขอเป็นอ้าวเป็นโรเซ่ เจนนี่เจนนี่
โอเคโรเซ่ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะเป็นอะไร คุณจะเป็นอะไร
ให้หนูเลือกก่อนใช่ไหม
คุณเป็นอะไร
เลือกอะไรก็ได้ใช่ไหม
โอเคโดเรมอนโดเรมี่ได้หมดเป็นอะไรนะ
ไม่พี่เป็น
คุณร่วงบอกว่าเลือกอะไรก็ได้
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ
โรเซ่
โรเซ่นะฮะคนนี้อยากเป็นโรเซ่
เจนนี่เจนนี่
เจนนี่นะครับคุณเป็น
โอ้ยโรเซ่
จ้า จ้าโอเคจ้าเดี๋ยวดูพลแก้วมาโอเคโอ้แล้วมาตีพุงกรรมการทำไมเนี่ยดังแปรก
ไอ้นี่
ลิซ่า
คุณเป็นลิซ่านะครับคุณ
เอาจริงดิเต้นได้เหรอ
อะไรนะบิงซู อะไรคุณหิวเหรออ๋อเจซูนะนี่พวกคุณไม่อยากเป็นตัวของตัวเองเลยเหรอครับอยากจะเป็นใคร
จีซู จีซู เร็วๆค่ะถือค่ะ
ต้องให้น้าจันถือนะครับต้องให้น้าจันถือ
เต้นยังไงก็ได้ได้ไหมเต้นยังไงก็ได้ไหม
ได้แล้วก็เต้นยังไงก็ได้ได้ไหม
คือเต้นแบบฟรีสไตล์จะเต้นยังไงก็ได้
แต่ว่าหนูจะเต้นในแบบของที่แบ็คพิงเขาเต้น
แต่ยังไงกฎเหล็ กก็คือต่อให้เพลงหยุดพวกคุณต้องเต้นต่อ
ฮะ
ใช่
โอเคหนูร้อง
ได้
ต่อให้เพลงหยุดพวกคุณต้องเต้นต่อ นะครับ น้าจันไปเล่นกับน้องแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ผมเป็นกรรมการเองละกัน นะครับเดี๋ยวดูง่ายๆก่อนละกันนะครับเดี๋ยวซ้อมก่อน
ขออย่าติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมซ้อมก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวผมซ้อมก่อน
ไม่ต้องซ้อม
เอาไม่ต้องซ้อมนะฮะเอาจริงเลยนะเอาจริงเลยนะ เดี๋ยวลองดูสักรอบแล้วกันครับเดี๋ยวขอเปิดเพลงแล้วก็พวกคุณเต้นก่อนละกัน ตกลงซ้อมหรือไม่ซ้อมครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูสักครั้งก่อนละกันว่ามันจะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตายังไงนะฮะ โอเคไหม มา โทษทีนะครับฟ้ามืดหมดแล้วเนี่ยฟ้ามืดหมดแล้วนะครับ ผู้แข่งขันตกลงมีแค่4คนนะครับ ตกลงมีแค่4คนนะครับเอาเรียงแถวสูงถึงต่ำ
ไม่หนูอยู่หลัง หนูอยู่หลังจีซูอยู่หน้าหนูเสร็จแล้วก็ลิซ่าอยู่หน้าสุด
โอ้โห
ถ้างั้นฉันก็บังเธอ
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยนะฮะลิซ่าอยู่หน้าสุดนะครับ
นั่นยังไงอะพี่เฉียบไม่เคยไปวันนี้ใช่ไงมันต้องย่ออะ
โอเคนะครับไหนใครอยู่หน้าสุดครับ
ลิซ่า
ลิซ่านะครับลิซ่าอยู่หน้าสุด ไหนคนไหนคือลิซ่าครับคนไหนคือลิซ่า เอาไม่ฟังคนไหนคือลิซ่าครับ
เร็วเร็วโซดาโรจะเต้นแล้วคุณก็อย่างเงี้ยโซดาแล้วคุณก็
นะครับ ไม่ทะเลาะกันนะครับไม่ทะเลาะกันมาลุยเลยฮะ เดี๋ยวคุณไปเซตแพลตฟอร์มของคุณเลยนะครับ แบตผมจะหมดแล้วนะครับพวกคุณดึงเชงกันมาจนมืดเลยฮะเนี่ยตั้งแต่ตอนเย็น นะครับ ขอบคุณน้องจูเนียร์นะครับจะมาเป็นคนช่วยเปิดเพลงนะฮะน้องจูเนียร์ นะครับ โอเค พร้อมเปิดเพลงหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังครับ
กด1 2 3ตั้งนานแล้วค่ะ
แต่อย่าลืมกดเหล็กนะฮะต่อให้เพลงหยุดพวกคุณต้องเต้นต่อ
ได้
นะครับใครหยุด
โอ้ ยรู้แล้วค่ะกดเอง
โดนจับลงโยนลงแม่น้ำเลยนะครับ โอเค
เต้นยังไงก็ได้นะคะเต้น
ได้ยังไงห้ามหยุดจนกว่ากรรมการจะสั่ง
แอวลันปัด
นะครับ
ลันปัดลันปัด
จูเนียร์เร่ง volume สุดได้ไหม
ลันแล้ว
เอาตกลงตั้งแพลตฟอร์มยังหรือเปิดเพลงเลย
หลังปัดปัด
ใช่ไม่ได้ครับจูเนียร์เปิดเพลงเลยครับมัน
เปิดไปเลย
กดเลย อ๋อนี่เสียงดังสุดของคุณแล้วเหรอพี่ลูกแก้ว
เมื่อไหร่จะเต้นเนี่ยรอนานมาก
ออกกรรมการนะอาจารย์บอกรอนานแล้วครับผมรอนานกว่าอีก <laughs> ผมรอจนงอกเลย
พี่ตา
อันนี้ดังสุดแล้วเหรอจูเนียร์โอเคครับขอบคุณน้องจูเนียร์นะครับ อ้าว เอาแล้วครับ คนควบคุมเครื่องเสียงโดนดึงไปนู่น คนนี้กินอะไรเข้าไป คุณใช้แบตเตอรี่อะไรคุณใส่ถ่านอะไรของคุณเนี่ย Energizer หรือใส่ไหมครับผม
เปิดเพลงแล้วไม่มีใครเต้น
ก็เต้นสิคะเนี่ยดูอยู่สิคะ หรือว่าจะให้เปิดใหม่อ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่โอเคน้อง
ต่อครับ
แป้งแป้งแป้งมาอีกแล้วนะครับมา
เป่งเป่ง
โอเคครับไม่ต้องสนใจผู้แข่งขันเร็วมาแล้วคุณจัดตั้งแพลตฟอร์มคุณยัง โอ้โห สวยงามจริงๆ โอเคครับ เอาเริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มทะเลาะกันแล้ว ยังไง
เอาสลามไปสร้างเป็นบ้านดีกว่า สร้างบ้านให้หอยทาก
ตอนนี้กรรมการกิตติมศักดิ์เราต้องดูแลเด็ก <laughs> กรรมการกิตติมศักดิ์เราต้องดูแลเด็กนะฮะเดี๋ยวผมเองผมลุย
สร้างบ้านให้หอยทากกันนะ
พวกคุณนี่เดี๋ยวดูผู้ชมนะฮะ ผู้ชมของเรานะฮะตะกี้เต็มเลยนะฮะตอนนี้กลับหมดแล้วนะครับ
สร้างบ้านให้หอยทากกันนะ
เพลงมัน เพลงมันไปจะครึ่งเพลงแล้วพวกคุณยังไม่ทำอะไรเลย
ใช่หอยทากโดนเหยียบไง
เอาใหม่ไหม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  โอเค แป้งแป้งแป้งนะครับผมจะหมดแรงอยู่แล้วโอเค baby วู้ น้องจูเนียร์ come on bring it on come on music just bring it up เดี๋ยวผมไปอยู่ใกล้ๆเพลงนะฮะน้องจูเนียร์มานี่หน่อยครับจะได้ฟังเสียงเพลงใกล้
โอ้ยหนูไม่ได้ยิน
ๆนั่นแหละพอละ อันนี้คือเต้นหรือยัง อันนี้คือกำลังเต้นอยู่หรือเปล่าหรือกำลังทะเลาะกันอยู่ ไม่มีอะไรจะพูด โอเค เอามาแล้วครับทอดไคลแม็ก
เย้ กำลังสร้างบ้านให้หอยทากกันอยู่
เอาอันนั้น
บ้านหอยทากมีสองอันนะสองอัน
หยุดเพลงได้
หาหอยทากก่อนนะ เดี๋ยวไปหาหอยทากก่อนนะ
อ้าวหนึ่ง สอง ตกรอบมาแล้วครับ มาแล้วครับไม่ต้องเลยไม่ต้องคุณ นี่แหละผลกรรมจากการไม่ยอมฟังกติกาของกรรมการนะครับน้อง ก็ตะกี้ผมบอกเลยไงครับว่าต่อให้เพลงหยุดใช่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หลักฐานอยู่ที่น้องจูเนียร์ครับน้องจูเนียร์กรรมการบอกแล้วใช่ไหม นะฮะ
เออตรงนั้นแหละ
ตะกี้ใครตกรอบ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ช่าง เดี๋ยวนะ
เอาใหม่ดีไหมครับน้องจูเนียร์ น้องจูเนียร์ก็กุ้มใจแล้วครับนี่ ช่วยไม่ได้ครับก็ อยากเอาใหม่ก็เอาใหม่ครับ มีสติหน่อยนะครับมีสติหน่อยนะครับ
โอ้ยอยากจับหนูได้ไหม
โอเคเดี๋ยวปิดคลิปปุ๊บ แป้งแป้งหมดแรงแล้วครับมาเริ่มจูเนียร์ bring it on
ห้ามแบ่งกัน เขาอีกแบ่งกันไม่ได้นะคะ
เต้นอยู่คนเดียวใช่ไหม พี่ก็ไปทางโน้น ไม่จะมาทางนี้
อันนี้อยู่ในการนี้ไหม
อะไรวะ ไปเราอะ
ยังไงครับพวกคุณ
โบใครตกคะ
มีเก็บของระหว่างการเต้นนะฮะไม่ธรรมดา หยุดได้ครับหยุดได้จูเนียร์
เจอยัง
หาอยู่
ล็อกเกอร์เจอยังเจอยังครับยังเหรอ
ไม่มีเพลงยังเต้นได้นะครับนี่ไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยโอเค เพลงมา เอาไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้วครับไม่เกี่ยวแล้วครับโซดาหลุด ไม่เกี่ยวครับโซดาหลุดแล้วฮะโซดาหลุด คุณออกไปจาก stage เนี่ยคุณมันนั่งอะไรนี้เราออกไป เอาแล้วผู้แข่งขันเกิดการประท้วง เกิดการประท้วง
จูเนียร์ปิดเสียงก่อนได้โอเคโอเคปิดแล้ว
เอาหยุดคลิปก่อนนะครับผู้แข่งขันเกิดการประท้วงอยู่ดีๆน้องโซดาแกก็มาเปิดเองเลยครับ ยังไงครับเต้นไปเรื่อยๆโอเคเอางี้ผมสรุปเลยแล้วกันนะครับ ผมจะให้น้องยาดาเป็นผู้ชนะนะครับเกมนี้ นะฮะ ทุกคน มาครับเดี๋ยวเป็นพิธีมอบรางวัลนะครับพวกคุณพร้อมไหมครับ ไหนพวกคุณพร้อมไหมครับพิธีมอบรางวัลนะครับของน้องยาดาน้องยาดาพร้อมไหมแจกตังค์นะครับแจกตังค์
อะไรเหรอ ขอ ต้นฝากติดตามไอจีหน่อย
ดูสีหน้าคนได้ตังค์อะไรนะ
ติดตามไอจีหน่อย
อะไรนะ อ๋อลูกแก้วจะฝากไอจีมา ไอจีของคุณมีแต่คนสวยๆขอดูสิ
ทุกคน ทุกคนคะ ทุกคนคะ
เร็วๆสิคะจะฝากยังไงคะแบตจะหมดแล้ว
เราขอ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ต่อ
สวัสดีค่ะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สวัสดีทุกคนก็อย่าลืมฝากขอให้ทุกคนนะคะช่วยมาติดตาม IG ของเราด้วยนะคะ
ของน้องลูกแก้วครับไม่ใช่ของเรา
IG ของพี่ลูกแก้วก็นี่ค่ะ
น้องลูกแก้วคนเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งเข้ามาใกล้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสรูม
name ตรง name ตรง name นะคะ
อะไรนะเดี๋ยวเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่ครับเป็นภาษาไทยนะอินู
EU มายองค่ะ
EU มายองนะฮะ IG นะครับของน้องลูกแก้วนะครับ
ภาษาไทยนะคะสระออ่างสระอี แล้วก็
โอเค
ยอยักษ์สระอุมอม้าแล้วก็ยอยักษ์ออ่างงองู
ได้เลยครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ติดตามกันด้วยนะครับติดตามผมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะน่ารักมากครับ คุณ พร้อมไหม แปเดี๋ยวเราจะเดินไปรับตังกันนะครับอยู่ตรงล็อกเกอร์ของกับผมนะฮะสักขีพยานมีใครบ้างน้องลูกแก้ว น้องเชียร์อะไรนะครับโอ้โหนี่รอก่อนสิครับคุณยังไม่รู้เลยอยู่ที่ไหน Let's go baby ทั้งคู่เลยนะครับมานี่เลยจูเนียร์ไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามคุณยาดาเข้าไปนะครับ มาต่อครับต่อนะครับรางวัลนะครับผู้รับรางวัลไม่มี นี่ไงครับรางวัลนะครับของเราเป็นข้าวตังนะฮะของน้องยาดานะครับใช้ตังค์หรือเปล่าครับ
กินไม่เป็น
เอาไปให้คุณแม่ เดินเศร้าออกไปเลยนะฮะ โอเคครับก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ